เก็บไข่ไปร้องไห้ไป ดีเจดาวแกงส้มเดอะสตาร์กับวันที่เก็บไข่ฮอร์โมนผันผวนไม่พูดกันเก็บไข่ไปร้องไห้ไปกับตอนจบสุดท้ายที่มีแต่น้ำตาสัญญาว่าจะดูแลกันแบบนี้ตลอดไป เป็นเวลากว่า หก ปีแล้วที่แกงส้มเดอะสตาร์และดาวณัฐภัสสร สิมัสเถียรได้คบหาดูใจและวางแผนยาวไปถึงอนาคตข้างหน้ารวมไปถึงการมีลูกซึ่งล่าสุด สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจดาวก็เผยภาพตอนที่เก็บไข่ที่มีทั้งความเจ็บความปวดและบวกกับงอนกันไม่พูดกันกับแกงส้มจนตอนที่เก็บไข่ดีเจดาวถึงกับกลั้นไม่ไหวร้องไห้ออกมาหนักมาก โดยที่ดีเจดาวเผยคลิปตอนที่แกงส้มช่วยฉีดยาเพื่อกระตุ้นไข่กว่า ห้าสิบ ฟองให้ดีเจดาวบอกว่าตอนนั้นอารมณ์ของดาวผันผวนรู้สึกอึดอัดแน่นท้องก่อนฉีดยาก็งอนกันนิดหน่อยและต่างคนต่างเงียบไม่คุยกันเป็นชั่วโมงจนตอนที่ต้องฉีดแกงส้มก็เดินไปผสมยาเงียบๆพอฉีดเข็มแรกแกงส้มก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดแผลให้ก็ยังคงไม่พูดกันดาวก็ไม่รู้จะเริ่มต้นพูดอย่างไงเลยได้แต่ยืนร้องไห้คนเดียวและไม่ว่าแกงส้มจะงอนแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเสียงดังไม่เคยใช้อารมณ์ จากนั้นแกงส้มก็ยังทำหน้าที่ผสมยาเข็มที่สองแต่ครั้งนี้หน้ามุ้ยไม่อารมณ์ดีเหมือนทุกครั้งซึ่งเข็มสองนั้นเป็นยากันไข่ตกจากนั้นอีกไม่กี่วันไข่จะสุกจนสามารถเก็บทั้งห้าสิบฟองออกมาได้จนทำให้ดาวพุงบวมมาก และเมื่อฉีดยาเข็มสุดท้ายแกงส้มก็เดินมากอดปลอบใจจนดาวยิ่งปล่อยโฮหนักกว่าเดิมพร้อมกับที่ดาวบอกว่า ช่วงเวลาเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมาดาวเหนื่อยมากๆดาวนอนน้อยมาก ทานอะไรไม่ค่อยได้เพราะอึดแน่นท้องแบบสุดๆแล้วมันต้องฉีดยาตรงเวลาเราสองคนเลือก ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เพราะคิดว่าเราน่าจะถึงบ้านกันทั้งคู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมาชีวิตวุ่นวายมากทั้งคู่คือวิ่งหน้าตั้งแทบเลยเวลามาตลอด ช่วงแรกๆแกงก็สนุกและมันตื่นเต้นดี นางบอกว่าเหมือนตัวเองเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เรียนวิชาปรุงยาได้ลองเป็นพยาบาล blah blah อะไรของนางแต่พอหลังๆดาวเริ่มร้องไห้เพราะเจ็บบ้างเหนื่อยบ้างเบื่อบ้างไม่อยากฝากบ้างหลักๆคือฮอร์โมนผันผวนด้วยแหละค่ะแกงก็เลยน่าจะเริ่มไม่สนุกแล้วค่ะเพราะฉีดยาเสร็จก็ต้องมาคอยปลอบดาวทุกครั้งแล้วก็ออกไปหุงข้าวโอ๊ตเอาไว้ให้ทานวันรุ่งขึ้นเช้ามาก็ทอดไข่ดาวให้กินวันละสองฟองทุกวันตามคำแนะนำของหมอก่อนที่เขาจะไปทำงาน วันถัดมาจากคลิปนี้ต้องปักอีกสองเข็มแกงงานเสร็จช้ากว่าที่คิดดาวเลยกะว่าจะลองฉีดเองแต่คนดีของดาวขับรถหน้าตั้งกลับมาถึงก่อนดาวถึงบ้านด้วยซ้ำมาปักให้ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วเขาก็กลับไปทำงานต่อด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้คุณทรมานฉีดเอง ดาวอยากบันทึกไว้เพราะดาวไม่รู้เหมือนกันว่าความรักที่เราสองคนมีในอนาคตข้างหน้ามันจะเดินไปทางไหนจิตใจคนเรามันเปลี่ยนกันได้ตลอดแต่ณวันนี้ที่เรามีกันมันน่ารักมากๆถ้าวันหนึ่งในอนาคตเราไม่น่ารักใส่กันแล้วพอมองย้อนกลับมาวันนี้มันก็น่าจะช่วยเยียวยาเราได้บ้าง ในขณะเดียวกันก็มีคนมาให้กำลังใจดาวมหาศาลการเก็บไข่เป็นช่วงเวลาที่ลำบากฮอร์โมนผันผวนและจิตใจจะเปราะบางเป็นพิเศษ แต่ดาวก็ทำได้เพราะมีกำลังใจดีๆอย่างแกงส้มที่คอยเคียงข้างน่ารักมากๆเลยคู่นี้